ดูหน่อยครับ
ลักษณะก็ต้องนั่ง
ลองนั่งนะฮะลองนั่งดูหน่อยครับ
นั่งไปกับพื้นนั่งเลยครับ
อ๋อจะมีคนหนึ่งนั่งอยู่
นั่งแล้วข้างหลัง
ขาหลังไขว้นะฮะลองไขว้ขึ้นนะฮะอ๋อไขว้อย่างนี้นะฮะแล้วอีกคนละฮะ
ก็ต่อเหมือนเดิมเหมือนกันครับ
แล้วไปยังไงล่ะครับ ไปอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ก็ต้องถึงนะครับ
ไปอย่างนี้เหรอ
นะฮะแสดงว่าคนหน้าสุดเนี่ยมีสองขากับสองมือ
ครับผม
คนกลางกับคนหลังนี่เหลือแต่มืออย่างเดียวแล้ว
เหลือแต่มืออย่างเดียวครับ
แล้วก็หนีไปอย่างนี้แหละฮะ
ครับผม
อุ้ยตาย
แล้วอันดีๆทำไมอันดีๆทำไมเอามาแข่งเอาพี่เลนมาแข่งทำไม
โอ้โห งั้นลุกขึ้นมาก่อนนะฮะจะมาอธิบายว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรจากนี้ลงมา
นะ เอามา
จากนี้ครับ
รถด่วนลงมาเลยนะฮะเมื่อลงมาแล้วขึ้นมาเจอลูกระนาด
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดความลำบากแหละเพราะจะมีการขึ้นแล้วนะฮะทางขึ้นพอขึ้นแล้วก็มี
ความลำบากนิดนึงครับ ครับ ลูกระนาดครับ
ลูกระนาดระดับ
ไถไปไถมา
โค้งอีกด้วยตีโค้งตีโค้งเสร็จปุ๊บ
ลงบ่อ
ปีระดับอีกมาเจอเบาะเบาะนี่ก็จะเกิดการยึดตัวลำบากเพราะมันจะนิ่ม
ครับผมนิ่มครับ
นิ่มกว่านะฮะแล้วก็มา
ทางลาด
ทางลาด
ครับ
ลาดขึ้นอันนี้ก็เรียกขึ้นภูเขา
ครับผม ขึ้นภูเขาครับ
ขึ้นภูเขาวนมาถึงนู่นเอาทั้งหมดกี่รอบครับ
สองรอบครับ
เอาสองรอบ
ครับผม
รอบเดียวก็หมดแล้วเอาอย่างนี้สองรอบเข้าประจำที่เขาจะเริ่มต้นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะท้ากันอย่างไรดูกลุ่มผู้ท้าก่อนพร้อม
ครับ
ไปลงแล้วนะครับรถด่วนมาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับไปแล้วครับลงแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหก้นเสื้อที่จะลำบากเลยครับทางลงแล้วนะครับมาครับมีดันด้วยนะครับมีดันด้วยนะครับว่าทางนี้ไหนเลยครับโอ้โห เอาซ้ายที่ลำบากแล้วนะครับ เอา เอา ครับเอา เอา โอ้โห เอา มาหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบพอเลยนะครับ
ไหลไปไหลไป
โอ้โหรอบสองนะครับ แม่แรงมันจะไม่ไหวนะครับน้ำหนักนะครับเอา อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห โอ้โหต้องแข็งแรงมากเลยนะครับ แม่อีกครึ่งทางครับอีกครึ่งทาง แม่พลังสามัคคีพลังสามัคคีข้ามซ้ายแล้วครับ จะหมดแรงแล้วครับต้องเอาให้ได้ครับโอ้โห เอาเร็วนิดเดียวนิดเดียวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนิดเดียวทางล่างอันนี้สุดหินสุดโหดโหดที่สุดแล้วสุดโหดแล้วนิดเดียวอีกนิดเดียวหมดแล้วแล้วแขนเผยเอานิดเดียวนิดเดียวโอ้โหขึ้นมาแล้วอีกหน่อยอีกหน่อยเดียวแป๊บเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห โอ้คงจะเข้าใจสภาพดีเลยนะครับ
ตายเหนื่อยนะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
นั่งเลย
ตอนนี้จุดที่มันล้าที่สุดคือตรงไหนฮะ
เหนื่อยเหนื่อย
ตรงนี้กับแขนครับ
โอ้แขนโอ้เพราะแขนต้องรับน้ำหนัก
แขนมันต้องยันแขนต้องยัน
ครับผม
นะฮะสองรอบนะฮะวิบากทุกจุดเลยนะครับแต่เวลาดีเหลือเกินนะครับ
เวลาดีมาก
1 นาที 29 วินาท
โอ้เวลาดี
ี สุดยอดเลยสุดยอด
ถือว่าเวลาดีทีเดียวโอ้เหนื่อยเหนื่อย
เอาละงั้นลงมาคุยกันหน่อยอ่ะคุณนั่งเงียบทำไมล่ะครับเห็นเขาเป็นไงฮะ
เห็นแล้วรู้ความรู้สึกว่า
ทำไมเขาช้าเหลือเกิน
เหมือนพวกเราจะไข้ขึ้นกันอีกแล้ว
จะแข่งอย่างไรจะต่อรองอย่างไรเอาละเขาก็3 คนมาเหมือนกัน
ใช่2 นาทีครับ
2 นาทีนี่
2 นาที
กี่รอบ
รอบครึ่ง
เดี๋ยวทางนี้สองรอบนะฮะให้เขาเท่าไหร่ฮะ
รอบครึ่งครับ
รอบครึ่ง รอบครึ่งรอบครึ่งก็หมดที่ทรายนี่
รอบครึ่ง
ครับผมหมด
ไม่ต้องขึ้นลาด
มีน้ำใจต่ออีกสักครึ่ง
รอบครึ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หนึ่งไหม
แค่นี้เขาก็โหอยู่แล้วแหละ
เอาแค่ลูกระนาดพอ
รอบหนึ่งไปแล้ว
รอบหนึ่งไปแล้ว
ขอ
ขอลูกระนาดพอแล้ว
ต้องถามก่อนว่าทางนี้จะยอมเปล่า
มันไงเดียวเอาแน่แค่นั้นพี่
อะไรนะ
เอาแค่นั้นแน่ครับ
เอาอยู่แล้ว
โอเคครับโอเคพี่
นะฮะสรุปนะเรา3 คนนะฮะ1 รอบเสร็จแล้วก็กลับมาที่แค่ไม้ไผ่นี่พอนะครับแล้วก็เวลาเป็น2 นาทีเลยได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไหม เอาละ มันน่าคิดเพราะมันหนืดเลยแล้ว3 คนด้วยแต่เวลาก็เพิ่มระยะทางก็ลดลง
ใช่
อ่ะอ้นก่อน
น่าจะได้นะครับ
ตอบว่า
ได้แล้วกันครับ
ได้
เชื่อ
คะแนนมีผลนะครับเพราะว่าคะแนนน้อยสุดตกรอบก่อนนะครับอ่ะน้องบอลลูน
ค่ะได้ค่ะ
ได้ด้วยโอ้โหหญิงสาวแล้วพูดนี่ไม่ต้องคิดมากเลย
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เสียงก็หล่อซะอีกอ่ะคุณก๊อต
น่าจะได้ครับ
ตอบไหม
ได้ครับผม
ได้หมดเลย ทุกคนมั่นใจเพราะฉะนั้นเกมแห่งศักดิ์ศรีครั้งหนึ่งนะครับ
เอาไปยืน
เอาแล้วครับ
ไปยืนแอล
ดูว่าครั้งแรกนี้นะฮะคุณเท่งเป็นหัวขบวนคุณหม่ำกลางคุณโหน่งท้ายนะครับถ้าครั้งแรกนี้ได้ก็ได้เลยถ้าไม่ได้นี่มีสิทธิ์มาพิจารณาวางแผนกันใหม่ทุกอย่างพร้อม ไปลงแล้วครับไปแล้ว เร็ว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 เอาแล้วครับลุกได้แล้วครับขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ครับไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดัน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  คุณได้แล้วคุณได้แล้วเร็วเร็วเร็วดัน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  ดันดัน ดัน เอาวัดเดียววัดเดียว ก้นขยับหน่อยก้นขยับหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็วไปพ้นให้พ้นมาเอาให้พ้นเอาให้พ้นเร็วเร็ว เร็วไปเลยไปเร็ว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 ไปเลยไปไปเอากันเลยไปเร็ว ถอยถอยถอย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว 1 นาที1 นาที1 นาทีไปไปเร็ว เอามือลงมือลงช่วยกันดันช่วยกันดันเร็ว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  ปั๊มเร็ว1 นาที 10 1 นาที 10ปั๊มลงซ้ายแล้วซ้ายแล้ว เร็ว เร็วเร็ว ลงลงได้เลย1 นาที 25เร็ว 1 นาทีครึ่งแล้วเร็วนิดเดียว เอาก้นดันเลยยกก้นขึ้นยกก้นดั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 น นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
ไอ้หัวขบวนไม่ไป
เออมันก็ไม่ถึงสักทีดิ
โอ้ยถ้าปล่อยพี่ไปนะน็อกรอบไปแล้ว
มือมีไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ขามกลางทำไมกลางทำไมขา
เอาขามันใหญ่มันก็บิดไปมันก็เยอะดิ
พยายามใหม่ไง
มาถึงเขตทรายนี่ก็ล่อไป2 นาทีนะครับครั้งแรกไม่ได้นะครับ เอาแล้วครับเมื่อมีประสบการณ์อย่างนี้แผน2
พี่มานี่พี่มานี่ก่อน
อ้าว
มานี่ไปเดี๋ยวมานี่
อ่ะมีปรึกษาด้วยเหรอ
อะไร
รอบสองเนี่ยขอรอบเดียวได้ไหม
รอบเดียว
รอบเดียว
ขอรอบเดียวนะครับ
รอบเดียวนะอ้าวถ้าผ่าน
ครับ รอบเดียว
รอบเดียวเอารอบเดียวนะ
ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยของใครกินได้ง่ายไอ้ตัวเนี้ย
อ้าว
นะพี่ผมว่าต้องถอดรองเท้า
อะไรนะ
ถอดรองเท้าจะไว
ไม่เกี่ยวกับรองเท้าเลยเกี่ยวกับขามึงอะ
เหลือรอบเดียวนะครับอนุญาตให้เหลือรอบเดียวรอบเดียวพร้อมไปไปแล้วเอาให้ได้ เอามันไม่ได้นิดเดียวนิดเดียวเอาให้ได้เอาให้ได้ นิดเดียวดันดันหน่อยดันหน่อย ยกก้นยกก้นยกก้นแล้วก็เริ่มเข้ามาเฮ้ยนี่ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วยกก้นเลยไปไปไปได้ไป ลงลงให้ได้ เร็วเร็วมีโอกาสมีโอกาส ไปโอกาสนิดเดียวตีโค้งแล้วตีโค้งแล้วมา30 วิเอง30 วิเองเร็วเอาได้เร่งเลยเร่งเลย เอาได้ เอาได้แล้วลงแล้วลงซ้ายแล้วเอาแล้วครับไปได้นิดเดียวยกยกแม่ยอดเยี่ยมเลย40 วินาทีเร่งเลยเร่งเลยเอาได้อีกนิดเดียวหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว มา เร็วเอาได้เอาได้เร็ว เอาเร็ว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 หนึ่งนาทีเอาละขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไปได้เอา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 ตัว เร็ว เร็ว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 ได้ เร็ว เร็ว อีกนิดเดียว เร็วให้ได้ เอาได้เอาได้เอาได้ เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเร็วเปลี่ยนหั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 วเร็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 ว นิดเดียวนิดเดียว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ย ทีแรกไอ้ตัวใหญ่
พี่นี่ส่งตลอดส่งตลอด
โอ้โหทำทุกวิถีทางยังไม่สำเร็จเลยขนาดต้องการรอบเดียวนะครับเป็นว่าไม่ได้นะครับ
อย่างนี้ต้อง